สวัสดีครับ การแข่งขันแบดมินตันออสเตรเลียนโอเพ่น 2023 ทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ 500 ที่ประเทศออสเตรเลีย เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมเป็นการแข่งขันรอบแรกวันแรก สำหรับผลการแข่งขันของนักแบดมินตันไทย ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุลกับวิวและเวนดาประจงใจ คู่มืออันดับ 9 ของโลก เป็นฝ่ายแพ้หลิวเซงชูกับตันหนิงคู่มือ 23 ของโลกจากจีน 12-21 และ 17-21 ประเภทชายเดี่ยวรอบคัดเลือก กายกรกิจเหล่าตระกูล มือ 222 ของโลก เป็นฝ่ายแพ้ไคเชฟเฟอร์มือ 65 ของโลกจากเยอรมนี 1-2 เกม 21-18 7-21 และ 16-21